อยๆออกเป็นสีเขียวมิ้นท์เห็นไหม สวยใช่ไหม สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ วันนี้แชร์สูตรสไลม์มาในบรรยากาศที่ข้างหลังรกมากนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ต่างจังหวัดกันค่ะ เรามาที่บ้านคุณแม่นะคะ อันนี้นะก็ยังไม่ได้เก็บอะไรเลยอะ่ะ คือกองของไว้ข้างหลังแบบนี้แบบนี้เลยนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศบ้าง โอเคมาวันนี้นะคะ เป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามไปดูกันเลย สวัสดีค่ะพี่พา หนูชื่อมิกินะคะเอ้ยชื่อน่ารักอ่ะ วันนี้มาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่า My Mint Fufi ค่ะ นะคะ อุปกรณ์อาจจะเยอะแต่เนื้อดีมากแน่ๆค่ะ ถ้าอย่างนั้นไม่รอช้าไปดูอุปกรณ์กันเลยเราไปดูอุปกรณ์นะ กาวน้ำขุ่นค่ะ กาวน้ำใส สบู่เหลวค่ะ สีผสมอาหารสีเขียวมิ้นท์นะคะ เราต้องใช้สีเขียวผสมกับสีฟ้านะคะ ชัดไหม ต้องใช้2สีนะ แชมพูค่ะ โฟมล้างหน้า แป้งเด็กค่ะ คิริอิครีมนวดผมนะคะ conditioner ค่ะ เจลล้างมือ กลิ่นเปปเปอร์มินต์ค่ะ โอ้แสง กลิ่นเปปเปอร์มินต์ค่ะ น้ำยาทำสไลม์ว้าว อุปกรณ์เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย เราไปดูกันเลยค่ะวันนี้นะคะ เราจะทำสไลม์ออกมาเนื้อเป็นยังไงและได้คะแนนเท่าไหร่ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มทำนะคะ น้องบอกว่าทำแบบฟรีสไตล์ตามใจพี่พาเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ต้องตวงนะคะ เราเทลงไปเลยค่ะ อันนี้คือกาวน้ำขุ่นนะคะ Papapha จะไม่ค่อยใส่เยอะค่ะกาวน้ำขุ่นเพราะมันจะทำให้สไลม์แข็งค่ะ แข็งแบบไม่ยืดเนาะใส่กาวน้ำขุ่นประมาณเท่านี้ เดี๋ยวพี่พาจะต้องเป็นคนกำหนดทั้งหมดนะ แล้วก็ใส่กาวน้ำใสลงไปนะคะ ประมาณเยอะกว่านี้หน่อย โอเค ประมาณนี้ ต่อจากนั้นนะคะมนุษย์ให้เข้ากันค่ะ เราต้องคนกาว2ชนิดให้เขาเข้ากันก่อนเนาะ ใส่สบู่เหลวนะคะ พี่พาจะใส่2ช้อนนะคะ มันจะไม่เชิงช้อนโต๊ะดีช้อนชาดีนะ ช้อนนี้ค่ะ1เท่าๆกับช้อนโต๊ะเลยอะ2ใส่ประมาณนี้นะคะคน ต่อไปนะคะ ใส่แชมพูลงไป1ช้อนค่ะ โอเค นี่ค่ะ1ช้อนคน คือคนหมดเลยนะคะ แล้วก็ใส่โฟมล้างหน้าค่ะ โฟมล้างหน้านี่พี่พาก็ใส่ประมาณ ครึ่งช้อนค่ะ ไม่ถึง1ช้อนดีนะคะ ประมาณนี้ โฟมล้างหน้าเราไม่ใส่เยอะเพราะเปลืองค่ะ <laughs> ได้เหรอ ได้เหรอ โฟมล้างหน้าเราก็ใส่แป้งเด็กค่ะ พี่พาจะใส่ไปทั้งหมด2ปืนนะคะ
1แล้วก็2
โอ้โห ฟุ้งมากเลยค่ะ ก่อนที่เราจะคนนะคะ Papapha จะใส่สีลงไปก่อนค่ะ จะใส่ลงไปอย่างละ3หยดนะคะ
1 2 3อันนี้สีเขียวนะ
แล้วก็สีฟ้าค่ะ
1 2 3
คนนะคะ นี่ค่ะมันจะค่อยๆออกเป็นสีเขียวมิ้นท์เห็นไหมสวยใช่ไหม เห็นไหมคะสีเหมือนหมากฝรั่งเลยอะมิ้นท์สุดๆเลยใช่ไหมต่อจากนั้นนะคะเราจะใส่คิริอิลงไปทั้งหมด15ปื๊ดค่ะมาใส่กันเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
โอ้โห ใช้อุปกรณ์ทำสลามหมดวันนี้เลยค่ะพี่ผาไม่ต้องทำเลยค่ะหมดตรงนี้ค่ะสวยดูสิ ต่อไปนะคะใส่เจลล้างมือลงไปค่ะพี่ผาใส่1ช้อนนะ
นี่หนึ่งช้อนเลย
นี่ค่ะพอเราเริ่มคนนะคะเขาจะเริ่มหนืดขึ้นมาเห็นไหมคะ คิริอินี่ไม่รู้มีส่วนผสมของอะไรเนาะทำให้กาวหนืดขึ้นมาได้ด้วยค่ะทุกคน นี่ยังนุ่มไม่พอนะคะเราต้องใส่ conditioner ลงไปอีกประมาณสัก2ช้อนแล้วกันนะคะหมดหลอดนี่แล้วกัน ว่าพาใส่หมดหลอดเลย เพราะว่าอันนี้เราได้แถมมาค่ะ <laughs> เราไม่ได้เอาไปใช้เราก็เลยเอามาบีบใส่หมดเลยหมดเลยดูสิใส่หลายขนาดมากๆตอนนี้เริ่มหนืดแบบเนื้อหนึบมากค่ะหนึบคนเลยนะคะ น้ำยาทำสลาม Papapha จะค่อยๆใส่เนาะ หุยหนืดเลยดูสิเพราะว่าเรามีทั้งบีไนท์ทั้งคิริอินะคะเราต้องการให้เขาแบบเนื้อแบบยืดๆนะต้องค่อยๆใส่น้ำยาทำสลามค่ะถ้าเราใส่ไปแบบพรวดพราดนะคะเนื้อเขาจะแข็งค่ะ โอเคค่ะเราได้สลามมาแล้วเห็นไหมคะเนื้อฟินๆเลยคือมันได้แบบเนื้อนุ่มฟูมากคือนี่ดู น่าเล่นสุดๆเลยเห็นไหมเพราะว่าเราใส่หลายอย่างค่ะจะบอกทุกคนว่ายิ่งเราใส่เยอะนะมันจะยิ่งทำให้สลามของเราเนื้อนุ่มค่ะเราลืมใส่กลิ่นเปปเปอร์มินต์ลงไปค่ะ ให้มันแบบเข้าบรรยากาศอย่างนี้แก
1 2 3
ประมาณสัก3หยดโอ้โหตอนนี้ได้กลิ่นมิ้นท์จ้านี่นะเรามาผสมที่หลังก็ได้ค่ะทุกคนนี่หนวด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 หอมสดชื่นมากๆเลยนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะพี่พาให้คะแนนน้องมิกกี้10คะแนนเต็มค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะอันนี้นะคะจะบอกทุกคนว่า EP ต่อไปนะคะเป็น EP สุดท้ายแล้วนะคะขอให้น้องๆแชร์กันเยอะๆเนาะสำหรับแชร์สูตรสลามนะคะก็ถ้ายังไงเราคงไม่ได้ทำสลามกันอีกแล้วค่ะคงจะคิดถึงกันน่าดูเลยเนาะก็ฝากติดตามนะคะทั้งช่อง Papapha Channel นะจะมีอะไรใหม่ๆในปีหน้านะคะกับช่อง Papapha ที่น้องๆดูอยู่นี้นะคะพี่พาก็จะเอาอะไรดีๆเด็ดๆดวงๆมาฝากอีกแน่นอนนะในปี 2020 นี้นะคะถ้างั้นเราจะไปดูคำถามของน้องมิกกี้กันเลยถามอะไรพี่พากันบ้างวันนี้เนาะนี่เห็นไหมคะยืดตอนนี้คือหอมฟินมากค่ะทุกคนนี่หอมฟินมากๆเลยโอ้ยจะไม่ได้เล่นสลามแล้วต้องคิดถึงมากๆแน่ๆเลยนะคะมาดูคำถามค่ะเสร็จแล้วตบมือวันนี้หนูไปก่อนนะคะเฮ้ยอันแน่นะคะลืม Q&A ค่ะ Q&A นะคะข้อ1เลยถ้าพี่พา ขอได้3อย่างจะขออะไรคะโอ้โหถ้าพี่พาขอได้3อย่างนะคะอย่างแรกนะคะพี่พาขอให้ทุกคนบนโลกใบนี้ขึ้นสวรรค์หมดเลยค่ะ นี่แล้วก็ ขอได้สิ่งที่สองก็คือขอให้พ่อกับแม่สุขสบายค่ะ ขอได้สิ่งสุดท้ายนะคะขอให้ Papapha และทุกคนบนโลกใบนี้มีความสุขอันนี้ได้โอเคจนกว่าเราจะพบกันใหม่นะคะ <laughs> โอเคต่อไปนะคะคำถามที่2พี่พาเอาสลามทั้งหมดที่มีมาเล่นให้ดูหน่อยค่ะจริงๆอะเตรียมไว้แล้วนะแต่ว่าไม่ได้เอามาด้วยลืมยกมา sorry sorry นะคะเดี๋ยวจะไปยำสลามอีกคลิปหนึ่งให้ดูเนาะโอเคคำถามสุดท้าย3บอกว่าชอบอันไหนที่สุดจบแล้วค่ะชอบอันไหนที่สุดอ๋อโอเคเข้าใจแล้ว <laughs> ก็คือเอาสลามทั้งหมดมาเล่นแล้วก็บอกว่าชอบอันไหนที่สุดนะคะชอบอันนี้ค่ะ นี่เป็นไงเอาตัวรอดเก่งแก หนูขอให้ได้ละกันนะคะเพราะหนูแชร์มาตั้งแต่ EP 1แล้วยังไม่เคยได้เลยแล้วตอนนี้พี่พาบอกจะเลิกแชร์เสียใจมากค่ะไม่งั้นก็ขอให้ได้นะคะสาธุสาธุรักพี่พานะคะจุ๊บจุ๊บได้แล้วมิกกี้ได้แล้วสุดดีนี่อะ10 คะแนนเต็มนะคะโอเคเรียบร้อยแล้วนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ลากันไปเลยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ